ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเดวิดมกรพงศ์ค่ะผู้สมัครสเขต2เบอร์5ราชเทวีปทุมวันสาทรพรรคเพื่อไทยเบอร์9ค่ะ หมายเลข6ย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะนี่คือคำถามจากประชาชนที่ส่งเข้ามาผ่านการสแกน QR Code ของรายการนะคะ ซองคำถามซองที่6คำถามที่6ถามว่า ถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอีก ชาวบ้านจะพึ่งใครรัฐเตรียมรับมือเอาไว้แค่ไหน ย้ำคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าเกิดวิกฤตกับเศรษฐกิจอีกชาวบ้านจะพึ่งใครรัฐเตรียมรับมือไว้แค่ไหน
เราพูดกันเสมอครับว่า disruption หรือการโค่นล้มนะครับในยุคเศรษฐกิจหรือเทคโนโลยีก็ดีครับถ้าเราดูประวัติย้อนหลังมาเนี่ยครับมันจะมีไทม์ไลน์เลยนะครับว่าแต่ละช่วงเนี่ยมันถูก disrupt ช่วงการพัฒนาเทคโนโลยีพัฒนาอุตสาหกรรมเกิดขึ้นของตัวดิจิทัลแน่นอนครับยุคปัญหาเศรษฐกิจไม่ว่าจะเรื่องโรคอุบัติใหม่หรือว่าเป็นการสงครามต่างๆเนี่ยตอนนี้มันเป็นประเด็นมากๆเลยนะครับที่เราต้องเอาเข้ามาในการวิเคราะห์ปัจจัยอยู่ภายนอกครับและแน่นอนครับสิ่งที่เราจะทำให้ SME ผู้ประกอบการหรือบริษัทนะครับหรือพี่น้องคนไทยนะครับสามารถก้าวข้ามไปตรงนี้ได้ครับคือนโยบายวันนี้ต้องมองไปถึงข้างหน้า เราจะ reskill upskill ของที่ใช้วันพรุ่งนี้หรือของที่ใช้วันพรุ่งนี้และใช้อีก5ปี10ปีได้แต่แน่นอนครับยุคนี้มันเปลี่ยนไปเป็นแบบพลวัตสิ่งที่พรรคเพื่อไทยมองเห็นย้ำเสมอครับก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิตครับไม่ว่าจะเป็น AI for all นะครับคุณสามารถเรียนทักษะใหม่ๆที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรมได้แน่นอนครับว่าเดี๋ยวปีหน้าอาจจะมีเทคโนโลยีเข้ามาขับเคลื่อนในภาคบริการที่เปลี่ยนไปแต่เราสามารถเรียนรู้และมีทักษะแบบนี้ได้ครับย้อนกลับไปแต่ก่อนคือทักษะพิมพ์ดีดย้อนกลับไปแต่ก่อนเป็นทักษะในการใช้โปรแกรมตอนนี้ใช้พวกโปรแกรม ChatGPT คำคือใช้ยังไงคำสั่งยังไงเราสามารถเป็นผู้ประกอบการรายเดียวเราสามารถมี HR เก่งๆเราสามารถมีนักบัญชีเก่งๆได้ครับและแน่นอนครับนี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยมองเห็นครับเราทำให้ทุกคนสามารถเติบโตใน Ecosystem ที่ประเทศไทยมีความพร้อมในเรื่องเกี่ยวกับตัวดิจิทัลไปอย่างยิ่งครับในภาคการเกษตรต่างๆครับเราทำการเกษตรเพิ่มมูลค่าสูงเหมือนที่อาจารย์เชนได้กล่าวไปครับผมเองก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ทำทางด้านการเกษตรเพิ่มมูลค่าจากของ0 บาทให้เป็น5หลัก6หลักมาแล้วนะครับของที่ เป็นหลักกิโล3 บาทก็ทำเป็นหลักหมื่นมาแล้วนะครับทำส่งออกมานะครับสิ่งเหล่านี้ถ้าเราเพิ่มได้ จะเป็นยังไงล่ะครับการเกษตรก็จะเป็นการเกษตรสมัยใหม่เราจะบอกว่าจะให้เขาไปทำการเกษตรแบบนั้นหรอครับแน่นอนครับเรามีหน่วยงานกรมวิชาการเกษตรหน่วยงานมากมายนะครับมหาวิทยาลัยที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆแล้วฐานะที่เป็นอาจารย์ครับผมลงมือเข้าไปทำจริงๆด้วยครับเราต้องปรับยังไงให้ดินนี้เหมาะสมในการปลูกอะไรแล้วได้ค่าอะไรที่ออกมาต้องเก็บเกี่ยวทุกวันที่40หรือรอถึงวันที่50ได้ไหมเพื่อเอาสารสำคัญนั้นมาใช้อาหารของบางอย่างครับทุกท่านเคยกินชาอยู่แล้วครับเราต้องเทน้ำร้อนจัดเนี่ยเพื่อให้น้ำร้อนเนี่ยมันเข้าไปที่เปลือกไม้นะครับแล้วสามารถทำให้สารออกมาได้อาหารต้านโรค NCD ทำไมทำไม่ได้ครับเราเป็นประเทศอะไรครับประเทศทางด้านท่องเที่ยวเราเป็นประเทศที่ทำทางด้าน Eco แล้วก็ wellness ถูกต้องไหมครับเราส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแบบนี้ได้ครับอาหารต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นอาหารที่ดีขึ้นด้วยนะครับและมีหลายมิติมากครับที่ประเทศไทยสามารถทำได้ขอ3ชั่วโมงอยากเลคเชอร์จังนะครับก็อย่างที่บอกไปครับว่า พรรคเพื่อไทยครับสิ่งที่เรามองตอนนี้เราได้คนรุ่นใหม่นะครับเราจะยกเครื่องประเทศไทยนะครับโดยการเราจะมี New Engine Growth นะครับที่จะมีทักษะในวันนี้เพื่อที่จะต่อยอดในข้างหน้าครับและเพื่อไทยทำได้แน่นอนครับ
นี่ค่ะ จะแก้ไขปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจในช่วงวิกฤตอย่างไรท่านบอกว่าต้องแก้วิกฤตเศรษฐกิจคือต้องมองไปข้างหน้าค่ะ
ครับ
ทั้งใกล้และไกล ดูเรื่องของการเติบโตใน ecosystem และปัญหาอื่นๆ สามารถแก้ได้ด้วยมุมมองต่างๆ นั่นเองค่ะ
ครับ
สมัครพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
หากพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ
พรรคเพื่อไทย นโยบายนะครับหัวใจคือประชาชนครับนอกจากการเรื่องแก้หนี้นะครับลดรายจ่ายแล้วก็การเพิ่มรายได้ที่ผมได้นำเสนอไปแล้วนะครับเราต้องประคองสิ่งนี้ครับให้ผ่านพ้นไปก่อนนะครับเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนได้ครับในส่วนของการที่เราอยากจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปข้างหน้าครับเราอยู่ในยุคที่เรียกว่า creative destruction นะครับคือเราต้องทำอะไรอย่างสร้างสรรค์ครับดีกว่าให้ต่างชาติมาเปลี่ยนเราครับสิ่งที่วางสิ่งที่พูดถึงตรงนี้ไม่ว่าจะโครงสร้างพื้นฐานก็ดีทักษะอาชีพก็ดีหรือแม้แต่การ license in technology เข้ามาหรือการประมูลงานต่างๆนะครับให้มันมีทักษะจากต่างประเทศเข้ามาครับเราสามารถลดการนะครับ เพิ่มโอกาสนะครับให้นักศึกษาของเรานะครับหรือเยาวชนของเราเนี่ยได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆแล้วสามารถป้อนนะครับเข้าสู่อุตสาหกรรมเป็นทักษะแรงงานสูงที่ต่างชาติเขาต้องการผู้ว่าจ้างเขาต้องการนะครับผมและรวมถึงการ มี หลักสูตรต่างๆนะครับที่ให้เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับน้องๆนักศึกษานะครับที่จะทำธุรกิจในสมัยใหม่ครับเพราะธุรกิจใหม่ๆเนี่ยมันต้องเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ในอนาคตครับเพราะถ้าเราเรียนรู้อยู่ในวันนี้แล้วพอเรียนจบไปแล้วมันเอาขึ้นมาจะทำอย่างไรดีครับก็ต้องไป reskill upskill ใหม่ใช่ไหมครับในฐานะอาจารย์นะครับที่ สอนปริญญาตรีมาพักใหญ่ๆมากแล้วครับเราอาจารย์ต้องปรับตัวครับเพื่อที่จะรู้ว่า น้องๆนักศึกษาจบไปแล้วต้องการอะไรประกอบวิชาชีพทำยังไงได้บ้างถ้ามีไอเดียแล้วอยากให้ไอเดียนั้นเป็นต้นแบบทำยังไงได้บ้างสิ่งเหล่านี้นะครับเรามองเห็นครับทุนไม่ว่าจะเป็นทุนโอดอสก็ดีหรือทุนการพัฒนานวัตกรรมในชุมชนก็ดีสิ่งนี้เราทำได้ครับและเราเติบโตไปด้วยกันครับขอกล่าวโดยสรุปนะครับเราต้องประคองนะครับในเศรษฐกิจของเราก่อนครับทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวนะครับคนรุ่นใหม่นะครับคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ต้องเป็นเยาวชนนะครับทุกคนสามารถยกเครื่องตัวเองให้เป็นคนรุ่นใหม่ได้เราทำเศรษฐกิจเชิงรุกนะครับเราทำเศรษฐกิจที่ใครต้องการเราทำเศรษฐกิจที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้สิ่งเหล่านี้เมื่อตอนเปลี่ยนผ่านไปแล้วประเทศไทยจะอยู่ได้และประเทศไทยจะขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อไทยทำได้ครับ
โอ้เพื่อไทยทำได้ขอบพระคุณนะคะ Upskill Reskill ค่ะ